ตอนนี้ผมเอาไฟล์ ปางสามยอดรถไฟ ถนนคนเดินเข้าเครื่อง CNC แล้วครับ 1 ชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้ 3 ทุ่มจะ 4 ทุ่มแล้ว อีกไม่กี่นาที 4 ทุ่มก็ตีไป 5 ทุ่มครึ่ง ผมก็ตีไปเที่ยงคืนละ ถ้าเกิดอีกครึ่งชั่วโมงอ่ะเริ่มกันเลยดีกว่า ยกมือไหว้ปางสามยอดเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยทำพิธีโบราณของขอม โอเคครับ layer แรกเริ่มครับ ขอฟัง layer แรกก่อน ใครสนใจไฟล์เพื่อไปทำเป็นโลหะก็ได้นะครับ ผมก็ขายไฟล์นะครับ ก็ อยู่ที่ 15,000 นะครับ เพราะว่า ยังไงล่ะ คุณก็ไปหล่อเป็นเงินเป็นทอง เอาไปทำเป็นแหวนเป็นจี้คอก็ได้นะ แต่สู้ไม่ไหวก็ต่อผมเอานะครับ ผมก็ไม่ ก็หาตังค์ซื้อเครื่องจักรอยู่นะครับ โอ้โอเคครับ layer แรกเริ่มครับ เดี๋ยวมาดูงานกัน ขั้นต่ำอยู่ที่ 15,000 แต่สู้ไม่ไหวก็ต่อผมเอาครับ เพราะว่าไฟล์เท่านิ้วก้อยอ่ะ คุณก็ไปขยายเท่าตึก10 ชั้น หล่อเป็นเงินเป็นทองเป็นหน้าเป็นสำริดอย่างแหวนเนี่ย คุณก็เห็นผมปั้นมาจากในคอม แล้วผมก็ใช้เครื่องเส้นเอา ไม่ใช่เครื่องเรซิน ใช้ได้หมดนะ เครื่องเส้น เครื่องเรซินอ่ะ ก็ทำมาเป็นแหวนเนี่ย ถ้าเกิดมีทองก็ง่ายเลย เป็นแหวนทองที่เขาขายกันอ่ะ 3,000 สมัยผมยังจบใหม่ๆ 3,000 อ่ะ เคยซื้อวงหนึ่งไว้อย่างเงี้ยให้แม่ <laughs> หน้าร้านทองหน้าร้านพัฒนาผมเคยซื้อให้แม่วงหนึ่งอ่ะ <laughs> เนี่ยก็หล่อเป็นทองง่ายเลย เขาก็ทำกันนะ เป็นแหวนทองเนี่ย อันนี้เป็นทองเหลืองอ่ะ ไม่มีตังค์ซื้อทอง ครับ พอหยุดแล้ว ก็อยากได้เป็นพระเป็นฤาษี อันนี้ก็ฤาษีหน้าเสือครับผม รายละเอียดไม่เท่าไหร่ ผมใช้เครื่องเส้นขีดออกมา เครื่องเส้นนะ พวกเครื่องเส้นพวกนี้ ถ้าเครื่องเรซินก็จะเนียนกว่านี้นะครับ โอเคครับ โอเคครับ <laughs> ก็หล่อเป็นโลหะได้หมดนะ แต่ผมไม่มีตังค์หล่อ ไม่มีเวลาเลยแหละ ไม่มีตังค์ซื้อนู่นซื้อนี่อ่ะ หล่อเล็กๆแหละ หล่อเล็กๆ เป็นแหวนเป็นจี้คอเนี่ย เดี๋ยวคอยผมก่อน อาจจะหลังงานวังก็ได้ ผมก็จะมาหล่อโลหะ เนี่ยว่าจะซื้อเรซินตายางเนี่ย รับทำตายาง ก็หลายหลายอย่าง โอเคครับ ถ้าเกิดผมหล่อหรือทำงาน 3D ผมจะไม่ออกไปไหนแล้วนะ หมกมุ่นอยู่กับคอมเนี่ย หมกมุ่นอยู่กับคอมอยู่กับเตาหลอมโลหะเนี่ย ก็แต่ออกไปก็ดีรีแลกซ์เลยนะพบปะผู้คน พบปะคนที่ชอบงานเราอะแต่คนไม่ชอบผมก็ไม่ยุ่งเลย ผมจะหนีเลย โอเคครับ ขอบคุณนะที่ออกไปในเมืองลพบุรีก็ชอบชื่นชอบโปสการ์ดเมืองลพบุรีครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกัน กุญแจ ตีไป 5 ทุ่มครึ่งไง แต่ผมตีไปเที่ยงคืนแหละ โอเคครับ ขอหยุดแล้ว อยู่สวนอาหารเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีแต่ร้านผู้สิน3ดีคุณน็อตลพบุรีครับ จะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ ไม่เก่งทำให้ดีที่สุดครับ 0924854935 อยู่ผมแม่งเหล็กเนาะครับ ไปแล้วรับงานไทยโบราณสมัยใหม่ครับ อยู่แล้ว เล่นเกมดูหนังคอย เลยได้มีพวงกุญแจอันใหม่กัน เน้นปางสามยอด เน้นถนนคนเดิน เน้นรถไฟครับ การรถไฟแห่งประเทศไทย